คราวนี้ต่อมาเรื่องของการจัดการธีม นะครับ การจัดการธีมเราจะมาในส่วนที่3นะครับ ก็คือตัวส่วนนี้นะครับ ส่วนที่3นะครับ คราวนี้มันจะเป็นเรื่องของความสวยงามแล้ว นะครับ ว่าท่านอยากจะเปลี่ยนสีแบบไหนธีมของท่านจะเป็นลักษณะประมาณไหนนะครับ เลือกได้เลยนะครับ ในธีมเนี้ยมันจะมี template อยู่แล้วนะครับ ท่านสามารถกดคลิกเข้าไปเลือก template นั้นๆได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าท่านอยากจะดาวน์โหลด template จากที่อื่นเข้ามา เราก็สามารถกดบวกหรือว่าอัปโหลดก็ได้นะครับ แต่ในที่นี้ผมจะใช้วิธีการคือให้ทุกท่านนะครับ เอา template ที่เขามีอยู่นำมาใช้นะครับ ก็คือผมจะให้ทุกท่านนะครับ เลือกเรียบง่าย แต่ทุกคนน่าจะเลือกเรียบง่ายไว้อยู่แล้วนะครับพอกดเข้าไปครับ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ เราสามารถปรับแต่งได้ว่าโทนสีที่เราจะใช้ครับ คือโทนสีอะไรนะครับ ฟอนต์รูปแบบของฟอนต์อยากจะได้แบบจางคลาสสิกหรือหนาอยู่ที่พวกท่านนะครับ แล้วก็โทนสีถ้าเกิดว่าโทนสีในที่เขาให้มาท่านไม่ชอบ ท่านก็สามารถเลือกโทนสีของตนเองได้ นะครับ ยกตัวอย่างเช่นแบบนี้นะครับ ผมเลือกโทนสีที่เป็นสีฟ้า เวลาเลือกบาร์แถบบาร์แถบบาร์มันก็จะเป็นสีฟ้าตามธีมตามโทนธีมของท่าน นะครับ เนี่ยครับ เราก็สามารถปรับแต่งได้นะครับ ว่าเราอยากจะปรับแต่งในลักษณะประมาณไหนนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูวิธีการทำธีมสีนิดนึง มันยังสามารถปรับแต่งได้อีก นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมไปที่ธีมนี้ใช่ไหมครับ ผมเลือกธีมของเต้ยนะครับ ผมก็กดคลิกเข้าไปหนึ่งครั้ง ปึ๊บแล้วก็ทำการกดแก้ไข แต่ถ้าเกิดว่าท่านจะเอาอันนี้ก็ได้เหมือนกันผมเลือกอันนี้ นะครับ แล้วก็เลือกรูปแบบเลือกตัวอักษรต่างๆนะครับ แต่ในที่เนี้ยผมสร้างธีมขึ้นมาเองนะครับ เวลาปรับแต่งเราจะปรับแต่งได้ค่อนข้างเยอะกว่านะครับ ผมก็เลือกอันนี้เสร็จ ผมก็เลือกธีมของเต้ย แล้วก็จุด3จุดกดแก้ไข นะครับพอกดแก้ไขเสร็จครับ ตรงคำว่าสีนะครับ มันจะมีรูปแบบให้เลือกทั้งหมด3รูปแบบนะครับ1 2 3ในรูปแบบที่1เนี่ยผมสามารถเปลี่ยนโทนสีได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมเอาสีชมพูทุกท่านจะได้เห็นง่ายๆ เห็นไหมครับ มันก็จะสามารถปรับแต่งเป็นพื้นหลังได้นะครับเอาปรับเป็นสีขาวเหมือนเดิม นะครับ หรือว่ารูปแบบที่2นะครับ อาจจะเลือกเป็นสีม่วงนะครับ แล้วก็รูปแบบที่3ผมก็ใช้เป็นสีฟ้า แล้วเวลาเรากดเลือกครับ ในธีมด้านข้างนี้ส่วนของสีที่ด้านหน้า เราก็สามารถปรับธีมสีได้นะครับ ปรับธีมสีได้ เห็นไหมครับว่าปรับธีมสีได้ ผมจะเอาสีฟ้าก็ได้ สีม่วงก็ได้นะครับ อันนี้อยู่ที่ธีมสีของเรา แต่ผมไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดเป็นธีมสีของ Google นะครับ มันจะปรับแต่งไม่ได้ มันจะปรับแต่งได้แค่ตัวอักษรอย่างเดียว นะครับ อันนี้เดี๋ยว รู้สึกว่าใน template ผมมันจะมีแปะธีมนี้ไว้แล้วด้วยเหมือนกัน เดี๋ยวให้ทุกท่านไปลองนะครับ